ที่ CPAC เรารู้ว่าพี่ช่างกำลังเจอปัญหาอะไรกัน
ใช่แล้วครับ เดี๋ยวน้องวางใจพาไปดูเอง
คอนกรีตนืดเทก็ยาก อีทเปลืองแฮง
ต้องนี่เลย ขอแนะนำ CPAC Super Series นวัตกรรมคอนกรีตที่คิดค้นมาเพื่อทุกภาคทั่วไทย
ได้เวลาลุยแล้วน้องวางใจ
ได้เลย สำหรับพี่ช่างภาคเหนือต้อง CPAC Super ถอยพี่ถอย นวัตกรรมคอนกรีตเทง่าย
มาเปลืองแฮงฮักขนาด
เทเสาเทคานเสร็จ ถอดแบบมา เฮ้ย เป็นโพรงซะงั้น
ไปต่อเลยน้องวางใจ ส่งโลไปแล้ว
รับทราบ สำหรับภาคกลาง CPAC Super Plus
นวัตกรรมคอนกรีตไหลตัวดี จบงานไว
งานเนี้ยบจบไวไม่ต้องแก้งาน
ถูกใจผิวเรียบเนียนสวย
ดินเข้มกัดคอนกรีตพัง อยากได้ที่ทนๆแน่เจ้าของบ้านจมซ่อมแล้วซ่อมอีกตลอดเลย
น้องวางใจไปภาคอีสานต่อเลย
วับแป๊บ
นี่หยังวะ
เอ้ยแวะเค็มจัง ภาคอีสานดินเค็มทุกจังหวัด ต้องใช้ CPAC Super สูตรทนดินเค็ม
ป้องกันการผุกร่อนของเหล็กเสริม ต้านทานเกลือและดินเค็ม ทนต่อการกัดกร่อน
ซอยปกป้องโครงสร้างให้ทนทานบ่ย่านดินเข้ม เติมเต็มทุกโครงสร้าง
เดี๋ยว แล้วคอนกรีตที่ต้นน้ำทะเลอะทั้งลมเล่ไอเล่เล็กเซิมเป็นสนิมแมทชาติ
ลุยทะเลช่วยพี่ช่างกัน
มาแล้ว งั้นต้องนี่เลยครับ ใกล้ชายฝั่ง ต้องเจอกับไอทะเลตลอด เลือกใช้ CPAC Super สูตรชายเล
ต้านทานคลอไรด์และซัลเฟตที่มาจากทะเลปกป้องโครงสร้างยาวนาน
อายะ
มาเปลืองแฮงยากาศสบาย
ง่ายจบงานไว
ทนทานงานเนียบ
วางใจไม่ต้องก้องใจ
ถูกใจ confirm
CPAC ส่งมอบคอนกรีตคุณภาพใส่ใจทุกภาคครบทุกการใช้งาน สั่ง CPAC ต้อง CPAC Super Series สั่งเลย ศูนย์ สอง ห้า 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 ห้า
และยังมีรถโม่เล็กด้วยนะ